สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาต่อกัน อี พี สาม นะครับสำหรับการทำสะพานไม้ไผ่นะครับสะพานลากข้ามคลองนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็นการทำพื้นของสะพานนะครับวันนี้ก็ได้ไม้ไผ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมแบกไปทำพื้นของสะพาน
ไว
เอาแล้วไปอะไรนะมึง
มันไปได้ไหม มั่วจริงๆ เอาเสียนไม้ไผ่มันจะ แทงคอคนนี่นะ
ตัวพื้นนี่ผมก็เริ่มทำไว้ได้ส่วนหนึ่งเกือบจะเสร็จแล้วนะครับพอดีตอนทำไว้ตัวไฟล์ที่ถ่ายไว้หาไม่เจอนะครับก็เลยไม่ได้เห็นตั้งแต่เริ่มต้นของการทำหลังจากหลังจากที่เราตอกไม้ไผ่ทำพื้นทางเดินของสะพานและเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็จะผมก็จะใช้เลื่อยนะครับในการตัดแต่งตัวต้นสะพานนะครับเพื่อให้เขาเรียบเสมอกันนะครับก็จะใช้เป็นเลื่อยยนต์นะครับเพื่อความสะดวกและง่ายนะครับเวลาตัวใบเลื่อยตัวเลื่อยโซ่นะครับผมจะใช้
เป็นตาเบิ้ง
บาร์โซ่แบบซอยนะครับไม่ใช่ โซ่ตัดนะครับเพราะว่าตัวซอยมันจะกินเนื้อไม้เล็กกว่านะครับเหมาะสำหรับการตัดไม้ไผ่นะครับอันนี้ความคิดของผมเองนะครับนี่ก็จะได้เรียบเนียนเสมอกันแบบนี้นะครับ ในส่วนของตรงกลางนะครับก็ไม่ถือว่ากลางนะครับเกือบสุดคลองนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม้ไผ่หนึ่งลำนะครับมันจะยาวหลายเมตรอยู่ครับแต่ว่ามันไม่สุดสะพานนะครับทีนี้ตรงส่วนปลายๆมันเป็นไม้ค่อนข้างจะเล็กนะครับผมก็เลยตัดส่วนนั้นออกนะครับเพราะว่าไหนๆมันก็ไม่ถึงมันไม่สุดสะพานแล้วนะครับก็ตัดออกแล้วก็จะตัดเอาท่อนใหม่นะครับที่มีขนาดใหญ่และก็แข็งแรงนะครับมาเสริมใส่ ตัวคานรับทางเดินก็จะเป็นไม้ยูคานะครับนี่ครับส่วนที่ด้านปลายของเขานะครับก็จะเป็นปลายไม้ไผ่ค่อนข้างจะเล็กนะครับ พอตัดส่วนที่เกินออกนะครับ ก็จะนำไม้ไผ่อีกท่อนนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ตัดได้ขนาดให้พอเหมาะส่วนที่เหลือของสะพานนะครับ ก็มาตอกใส่ใหม่นะครับ ไม้ไผ่ก็คือได้ก็คือไม้ไผ่ที่ตัดมาวันนี้นะครับ นี่ก็ทำการจัดไม้ไผ่นะครับ ให้เรียงพอดีกับส่วนรอยต่อของสะพานนะครับ ก็จะมีทั้งไม้อ่อนไม้แก่นะครับสาเหตุที่เอาไม้ก่อนอ่อนมาผสม เพราะว่าเขาอยู่ขวางลำขวางกอนะขวางตรงจุดที่จะตัดไม้แก่นะครับ ก็เลยต้องตัดออกมาทีนี้ตัดออกมาแล้วก็เสียดายนะครับก็เอามาใช้รอผุก็ค่อยเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ระหว่างตัวคานและก็เสาโครงสร้างของสะพานเนี่ยที่เป็นไม้ยูคากับไม้ไผ่ผมไม่ทางเดินไม้ไผ่เนี่ยผมไม่รู้ว่าอันไหนมันจะผุก่อนกันนะครับ สะพานนี้ผมเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เมื่อหลายปีที่แล้วเมื่อหลายสิบเมื่อสิบย้อนไปเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วนะครับ ที่เริ่มมาทำสวนเกษตรผสมผสานแรกๆเลยนะครับ ก็ทำสะพานข้ามคลองตัวนี้ เดิมทีคลองตัวนี้เขาก็ไม่กว้างขนาดนี้นะครับ แต่ว่าปีที่แล้วผมเอาควายลงมาในคลองเนี่ยเขาก็เลยเหยียบตลิ่งดินทรุดแล้วก็พังลงไปนะครับ ก็ทำให้ควางคลองมันกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็เลยตัวสะพานก็เลยต้องกว้างขึ้นตามอขอบดินที่มันพังทลายลงไปนะครับ เมื่อก่อนผมทำสะพานเป็นสองช่วงนะครับ ตรงนี้ช่วงหนึ่งแล้วก็ตรงไปปลายคลองนู่นอีกช่วงหนึ่งนะครับ เวลาเดินไปรถสวนก็อยากข้ามตรงไหนก็ได้เลยนะครับ เดินไปฝั่งไหนก็สามารถข้ามสะพานได้เลย ไม่ต้องเดินย้อนกลับไปกลับมา แต่ทีนี้คลองพอคลองมันกว้างขึ้นนะครับ ก็จำเป็นจะต้องทำแค่ฝั่งเดียวนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับกว่าจะทำได้แต่ละอันนะครับ โดยรวมแล้วระยะของคลองเนี่ยตอนนี้มันสิบสี่เกือบสิบห้าเมตรนะครับ อันนี้คือก่อนก่อนวางทางเดินก่อนวางพื้นนะครับ นี่คือวางเรียบร้อยนะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ส่วน อี พี ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการทำพื้นระเบียงสะพานนะครับ สะพานอยู่ดีๆก็กลายมีระเบียงนะครับ เพราะว่าคุณภรรยาอยากได้ระเบียง เพราะว่าตอนทำเริ่มทำสะพานนะครับ อยู่ดีๆ คุณภรรยาก็มีหัวคิดปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับ อยากได้ระเบียงไว้ริมน้ำนะครับไว้นั่งเล่นชิวๆรอติดตามตอนต่อไปนะครับใน อี ที ใน อี พี ถัดไปนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะหลังจากเสร็จสะพานและก็ระเบียงเสร็จแล้วนะครับ จะมีโครงการถ่ายเปิดรายการใหม่นะครับ ไปถ่ายทำคลิปอยู่ในระเบียงอยู่บนระเบียงบนสะพานนะครับ ก็ฝากตามด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับพอภาคจบแล้วก็แต่ว่าคลิปยังไม่จบนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรใส่นะครับ ก็เลยพูดไปเรื่อยๆนะ <laughs> ก็ในรายการใหม่ก็จะเป็นรายการในการส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นการทำอาหารนะครับ อาหารแบบบ้านๆพื้นๆนะครับ บนระเบียงนะครับ ผลงานใหม่รายการใหม่ด้วยนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ